สวัสดีนะครับทุกคน หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปกันมาเป็นปีนะ สวัสดีปี สองพันยี่สิบสาม กับ skin สองพันยี่สิบสาม แหวกอันนี้แน่นอนนะลืมลงแรง เอ้ยลืมถ่ายคลิปลงแรงหลายตาเลย ตอนนั้นได้จินหน้าเกือบ ยี่สิบ คิว แล้วก็ แล้วก็เราเล่นอเรสเตอร์ได้ สิบ กว่าคิว แล้วเราก็เคย แล้วทีมเรามี mage สองนาตยาแล้วก็รัส ไม่มี carry เราก็เลยจะต้องจำใจโตโร่ ทั้ง carry เออเขาเรียกว่าอะไรวะ ทั้ง carry และ roam ในเวลาเดียวกัน โอ้โห เล่นซับเป็น off เลยโคตรเท่อะนั้นนะแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนั้น และไม่สามารถทำในอนาคตได้ โอเค นี่คือรหัสที่โทรศัพท์เครื่องข้างแหลกแต่มีประวัติเยอะ นิดนึงแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก ฝั่งศัตรูตัวที่ถ้าไออะไรว่าลิ้นพันไปแล้ว คือวูคอง นาตยา ดักพุ่ม แล้วก็รัส เชลนาทแวน โอ้ carry สองเหรอ ตายที่แล้วก็ carry สอง เฮ้ยฟิกเกอร์มาว่ะ ช่วงนี้จะมีเทล เอ้ยไม่ใช่ช่วงนี้ดิ ตาที่แล้วมีเทลกับแวนมา สองตัว carry สองอะ แล้วก็ชนะมาได้แบบ คนดีจบโอเค อะไรวะ มีหน้าบอก อุ้ยไม่ไหวว่ะเลือดเยอะเกิน ฮะ เลือดเยอะเกิน damage แรงเกิน แต่เลือด สวัสดี ลงไปออฟฟิศเลยนะ
เออใช่ ลงไปออฟฟิศเลยเดี๋ยวป้าจะอาบน้ำ
ป้าจะนอน
ใช่
แป๊บหนึ่ง ใส่กางเกงก่อน
เดี๋ยวป้าจะอาบน้ำ
โอเค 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 ไม่ได้
ดึงไฟออกเลยลูก
ถ่าย ไม่ได้ถ่ายปิดคลิปเอาไว้ก็ทันทุ่งทีที่ไม่รู้มันตัดส่วนนี้ของคลิปออกไปได้หรือเปล่า แต่ถ้าตัดไม่ได้ก็เอาเอาลงไปแหละ พี่เราก็เคย ถ่ายคลิปอยู่เขาตั้งใจมาก เราก็ไปพังของเขาโดยการทำอะไรของเขาเออละพูดอย่างนี้แล้วก็แล้วมันจะอะไรนักหนาอย่างเราอย่างเงี้ยอ่ะ มีคนพูดแทรกมีการทะเลาะเกิดขึ้นมีคนต่อยตีกันแล้ว ก็ถ่ายพังทุกแบบแล้วถ่ายรูปอยู่แล้วก็มีคนแกว่งฉิงช้ามาโดนหัวเราอ่ะ หรืออย่างเงี้ยมีเรื่องถลุกอย่างเช่น <coughs> อยู่ใน <coughs> เว้ยตายแล้ว อยู่ในห้องเรียน กำลังเล่นอยู่อุ้ยตายแล้วไม่น่าเลยไม่น่าพูดเยอะ แสงมันจ้ามันแทงตาหมดเลย เอฟ เค ไปสามวิเอง แต่เราพูดไปเรื่อย แล้วตอนนั้นอ่ะเก้าอี้เพื่อนเราหมุนมันเป็นเก้าอี้สัตว์สี่เหลี่ยมไม้ เป็นวงกลมสามร้อยหกสิบองศาได้เพื่อนไม่ล้มด้วยเพื่อนกำลังก้มไปหยิบของเว้ยแล้วมันเป็นแนวนอนอะแนวแบบแนวขวางไปอะ แล้วก็ล้มแล้วแทนที่มันจะล้มปกติมันไม่เอามันหมุนแบบสามร้อยหกสิบองศาเธอ เห็นนะจ๊ะใครดักพุ่มอยู่ในแต่ย่าไม่ต้องมาเลยจ้าเดี๋ยว ตอนนั้นดับเราเห็น มีคนดักพุ่มอยู่เราก็เลยบุกเข้าไปในพุ่มอ้าวตายเองซะเลย เราเล่นแวนเวทแวนเวทยังไม่โดน nerf ก็เลยเล่นได้โอ้ my god วูคอนครี ไม่เชื่อไม่น่าทักมาเลยป้อมตายหาไปเลยโอ้ยโอ้แรงรถไหม จะขยับไปดาวดาวดาวหกแล้วก็คือขยับไปอีกอันนึงแต่ไม่ได้เรียกว่าแรงถัดไปนะ อืม เราโดนสตันไม่สร้างทิกเกอร์ไปอีกร้อยวิเนี่ย แล้วพี่เราก็เชิญพี่เรามาแล้วก็ไปสร้างความสัมพันธ์ให้พี่เอาไอพี่เราก็เริ่มขึ้นมาเริ่มเกมขึ้นมาจะมาไปเชิญเลย ตอนนั้นเราก็จะเล่นอยู่เขาก็กดอะไรของเขาพูดก็ไม่ได้พูดอะไรของเขาก็ไม่รู้ พี่ฆ่าตรงนี้ได้อีกบัฟแดงบัฟฟ้าคู่เลย
An enemy has been defeated.
นะ เฮ้ยไม่ไหวว่ะ
An ally has been defeated.
แรงเกินลา skill สองมา slow ไม่โดนว่ะ ใครกันแน่ที่จะตายกูไงเออ เดี๋ยวคุย
You have been defeated.
เฮ้ยดีนะไม่มีใครได้ยิน
An ally has been defeated.
โอ้ยอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายไว้ก็กลายเป็นคลิปเป็นมีมไวรัลไปเลยอีกเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวอะไรหรอก
Executed.
แต่ว่าถ้ามันตรึงเครียดเกินไปหรือเราจริงจังเกินไปเราก็ต้องลบมันหรือลบทั้งคลิปไปเลย หรือใช้อีกคำหนึ่งก็คือไม่ได้ลบหรอกก็แค่ไม่โพสหรือลบไปก็เลย เราพูดมากจนลืมนี้ไปเลยขอโทษฮะ เราไม่ถนัด carry แต่ว่า mage กับ roam ที่เราถนัดเนี่ยโดนแย่งไปหมดแล้วเลือกช้าไปนิดนึง เออต้องอย่างนี้ดิฆ่าเขาได้สักทีนึง ในที่สุดน้ำตาจะไหล เราจะไม่มีการคัดโดยเด็ดขาดเพราะเราลงแรงแบบจริงจังแล้วเขาบอกว่าแรงคอนจะกากกว่าแรงนี้เนื่องจากสมมติว่าเราเล่นแรงคอนมา ร้อยเกม เราเล่นกับเพื่อน อย่างนี้มาร้อยเกมเฮ้ยมันก็ชินใช่ไหมแต่พอมาอย่างเงี้ยบวกกับคนเขาเล่นไม่เป็นเล่นคนเล่นเป็นเงี้ยไม่งั้นมันคงไม่มาขนาดนี้ หรอก
Your team has destroyed a tower.
บวกกับคนเขาเล่นไม่เป็นด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยยากกว่า
An enemy has been defeated.
เออเรากดแข็งมาแล้วไม่เป็นไรโดนนาตาย่า combo ใส่ ก็พอเราไม่ต้องบากบันเดินนู่นเข้ามานี่เราก็ดี แต่ภารกิจอีกภารกิจที่เราต้องทำก็คือไปเปิดพัดลมก่อนเพราะตอนนี้ร้อนมาก อย่าคิดว่าฉันจะมองไม่เห็นนะ Boomstick เราทำงานแล้ว โอเค แม่งหายตัวตอนเราใช้ skill หนึ่งพอดีมันก็เลยเห็น Boomstick ด้วย เฮ้ยบ้าบ้า พอมาเข้าใกล้ๆมันก็จัด combo แม่งเลย
Your team has
มันกลัวเว้ยมันกลัวมันกลัว รู้จัก มากินคนป้าอย่างเงี้ย
Ally has been defeated.
เออ ตาย จบ ลาดหัวเอไหมบอกแล้วฆ่ามันได้นะนางเอาล้าป่าปะ ไม่ล้าป่าแต่ว่าฮะล้าป่าแรสป่าเออถ้าพูดล้าป่ากลายเป็นไป ใส่ร้ายเพราะว่า เฮ้ยแล้วเราจะวาร์ปมาทำไมวะช่างแม่มันเราเปลี่ยนไม่ทันไปเปิดพัดลมก่อน โอ้ยเหนื่อยท้องก็แข็งอยู่ขำไม่ได้หัวเราะไม่ได้เลยไม่ได้ อ้วกเออแล้วอ้วกมันควบคุมไม่ได้ตายก่อนกูท้องแข็งมันตายได้นะหรือเปล่าวะแล้วเปิดพัดลมตรงไหนก็ลืมไปแล้ว แป๊บหนึ่ง เปิดพัดลมก่อน เฮ้ยอ๋อนึกว่าพิมพ์ศัตรูชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูไม่มีกูไม่มีกูไม่มีเออดีได้อยู่ไปละ มึงไม่มี skill หนีฮับ ฮับพ่อฮับแม่มึงอะ ไม่มีเออพัดลมเขาเสียบมาตรงไหนอะลืมไปแล้ว มันจะมี เปิดแอร์ก็แล้วกันไม่มีหาเจอ เขาเปิดกันตรงไหนเลยอ๋อเจอแล้วก็นึกก็ ก็นึกก็สวิตช์ไฟอีงู แป๊บนึงเสียงพัดลมอยู่เนาะ โอเคไป เออไปเลยสองเลือดน้อยๆแบบนี้เปิดพัดลมก่อนโอเค ร้อน ป้อมเลนกลางเพิ่งแตกเหรอโอเคเอาได้ติอีกห้าวินะ flicker ไปแล้วก็ดันดันดันตีตีตีฟึ่ ulti มาแล้วก็ตีไปหนึ่งทีแล้วกูก็ตายอีกเพราะ skill มันไม่ถึง ว้าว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  ส่วนใหญ่ของเนี้ยเขาจะเล่นกัน late game เอ้ยท้ายเกมบวก late game อย่างเงี้ย แต่ว่าสงสัยว่าเราเก่งเกินไปหรือกากเกินไปเพราะฉะนั้นก็จะโดนจบเร็วและไปตีเขาเร็วด้วยเขาก็เลยไม่ได้ออก ทั้งปีนะสองชิ้นนี้ไม่ได้ออกเลยยกเว้นโหมดแคมฝึกและเล่นกับบอท เหนื่อยว่ะ เราอ่านผิดมาทั้งชีวิตเพราะว่าเป็นแค่ฝึกหรือมันแค่ฝึกอยู่แล้ว
An enemy has been defeated.
แล้วเรามาใส่สำเนียงทำให้แปลกตา แล้วพออย่างนี้ปุ๊บเอ้า กลายเป็นไม่ชินกับ
An enemy has been defeated.
สรุปเอ้ยมันแค่ฝึกเหมือนเดิมนี่หว่าอ่าอ่านเสียงว่า
An ally has been defeated.
แค่ฝึกแต่เราเปลี่ยนเป็นแคมฝึกจนชินอ่าอย่างเงี้ย
You have been defeated.
จะไปดักพุ่มเขาโดนดักพุ่มซะเอง ตอนแรกก็เห็นว่าลาดคนเดียวก็เลย เอ้ยเห็นมีแวดคนเดียวก็เลยจะสองหนึ่งติ อยู่ใกล้ๆด้วย แต่เงี้ยอุ้ยเหี้ยแม่งอูคองกับอีตัวนึงตัวเหี้ยเลยวะเฮ้ยมาจากไหนก็ไม่รู้ชิบหายเลยตายเลยโอ้ยเหี้ยโดนเละลาดฆ่าด้วยเอ๊ะถูกแล้วนี่หว่าฝั่งศัตรูไม่ค่อยมีถึก เพราะฉะนั้นของชิ้นนี้เราจะเปลี่ยนไปเป็นอุ้ยเหี้ยตายแล้ว เอ เอฟ เค ไม่ได้นะเว้ย ไปละ เวทหนึ่ง เวทสอง เวทสาม เวทสี่ เอ้ย ไม่ใช่ มีแค่หนึ่ง สอง มีเวทสองตัว
Defeated an enemy.
มันจะดูแปลกๆว่าแครี่ออกทอยอะ ไม่เป็นไรหรอก จะได้แม่งแพ้ก่อน ไม่ก็ชนะก่อนอะ เฮ้ยเราว่าชนะว่ะ อยากชนะมากเลยอะ
An enemy has
อยากจะเลื่อน
defeated.
น่าจะเป็นอะไรอะ แพลตินัม ไอ วี อะไม่รู้อะ
An ally has been defeated.
ใช่ทุกคนได้ยินไม่ผิด แรงแพลตินัม
Double kill.
สตันหนักชิบหายคุยเย็ดแมมแชทเบรดไม่ใช่คนใต้แต่ไม่เคยพูดภาษากลางเลย นี่คืออังเปาขอหยุดบ้างดีกว่าเดี๋ยวคลิปยาวเกินลงไม่ได้